สวัสดีครับผมหมอเก่งนายแพทย์วรพัฒน์นะครับหมอผิวหนังวันนี้หมอก็จะมาพูดในเรื่องของการดูแลสิวแล้วก็รอยสิวในแบบฉบับหมอผิวหนังนะครับ ก็สำหรับวงจรของสิวเนี่ยโดยปกติแล้วเริ่มตั้งแต่การผลัดเซลล์ผิวนะครับในคนที่เป็นสิวเนี่ยการผลัดเซลล์ผิวผิดปกติทำให้เกิดการอุดตันในรูขุมขนการอุดตันรูขุมขนในขั้นตอนนี้เนี่ยจะเกิดสิวอุดตันที่ยังมองไม่เห็นร่วมกับในคนที่เป็นสิวเนี่ยเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมนเพศชายแอนโดรเจนที่สูงขึ้นจะไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ผลิตไขมันออกมามากขึ้นนะครับเมื่อเซลล์ที่ตายแล้วอุดตันรูขุมขนร่วมกับต่อมไขมันที่ผลิตไขมันออกมามากขึ้นจะทำให้สุดท้ายแล้วเกิดเป็นสิวอุดตันหลังจากนั้นปริมาณเชื้อแบคทีเรียก่อสิวหรือว่า P. acne เนี่ยที่เพิ่มจำนวนขึ้นกับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เข้ามาที่สิวอุดตันเนี่ยจะทำให้เกิดสิวอักเสบในที่สุดหากปล่อยสิวอักเสบเนี่ยดำเนินต่อไปโดยที่เราไม่รีบรักษาสุดท้ายแล้วเมื่อสิวหายจะกลายเป็นแผลเป็นสิวซึ่งแผลเป็นสิวเนี่ยโดยปกติแล้วจะแบ่งเป็น2ชนิด1เลยคือแผลเป็นนูนและ2คือแผลเป็นหลุมสิวซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราพูดถึงแผลเป็นสิวเนี่ยเรามักจะหมายถึงแผลเป็นที่เป็นหลุมสิวแผลเป็นหลุมสิวเนี่ยโดยปกติสามารถแบ่งต่อได้อีกเป็น3ชนิดก็คือ1 ice pick 2 rolling แล้วก็3คือ boxcar ก็สำหรับหลุมสิวแล้วก็รอยสิวเนี่ยสิ่งที่เหมือนกันก็คือมันเกิดหลังการอักเสบของสิวแต่สิ่งที่ต่างกันนะครับรอยสิวเนี่ยอย่างจะแบ่งเป็นรอยดำแล้วก็รอยแดงสิวรอยแดงสิวคือหลังการอักเสบของสิวมีการขยายตัวใต้หลอดเลือดจึงเห็นเป็นรอยแดงสิวในขณะที่รอยดำสิวเนี่ยเกิดหลังการอักเสบและกลายเป็นรอยดำโดยรอยสิวเนี่ยปกติแล้วสามารถจางลงได้เองเมื่อเวลาผ่านไป 2-6 เดือนในขณะที่หลุมสิวเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงถาวรของผิวหนังเมื่อเป็นแล้วจะไม่หายนะครับแต่ว่าสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ 70-80% สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดรอยดำหรือว่ารอยแดงสิวนะครับโดยปกติแล้วจะเกิดหลังการอักเสบของสิวเพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะทำให้มีโอกาสเสี่ยงในการเกิดรอยดำรอยแดงสิวก็สัมพันธ์กับการอักเสบของสิวหนึ่งเลยคือในคนที่เป็นสิวอักเสบรุนแรงย่อมมีโอกาสเกิดรอยดำรอยแดงสิวสูงกว่าคนที่เป็นสิวอักเสบไม่รุนแรง2คือระยะเวลาในการอักเสบคนที่เป็นสิวแล้วรีบไปรักษาโอกาสที่จะหายเป็นรอยดำรอยแดงย่อมน้อยกว่าคนที่เป็นสิวแล้วปล่อยทิ้งไว้นานไม่ยอมรักษา และ3คือคนที่มีนิสัยชอบแคะหรือว่าแกะสิวนะครับการแคะหรือแกะสิวเนี่ยจะยิ่งทำให้สิวเนี่ยยิ่งอักเสบ โดยปกติแล้วรอยสิวเนี่ยจะแบ่งออกเป็นรอยดำรอยแดงสิวนะครับซึ่งทั้งรอยดำรอยแดงสิวเนี่ยเกิดหลังการอักเสบทั้ง2อย่างเนี่ยสามารถหายได้นะครับกลายเป็นสีผิวปกติได้แต่โดยปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณ 2-6 เดือน วิธีในการดูแลสิวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยสิวหรือว่าหลุมสิวนะครับหนึ่งเลยคือเมื่อเราเป็นสิวเนี่ยควรรีบรักษาสิวเพราะว่าการปล่อยสิวอักเสบไว้ให้เป็นนานเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการเป็นรอยดำรอยแดงหรือว่าหลุมสิวในการป้องกันการเกิดสิวนะครับขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดควรเริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดหน้านะครับเพราะว่าเป็นการล้างหน้านี่เป็นการป้องกันการอุดตันของรูขุมขนซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งในการเกิดสิวปัจจุบันก็มีนวัตกรรมที่ช่วยในการล้างหน้าให้สะอาดยิ่งขึ้นอย่างเช่นตัว Luna 3 ตัวนี้นะครับ ซึ่งสีม่วงเนี่ยจะเป็นสำหรับ Sensitive Skin ไม่ระคายเคืองผิว อย่างตัว Luna 3 เนี่ยทำความสะอาดผิวให้สะอาดยิ่งขึ้น เพราะว่ามีคลื่นเสียง T-Sonic ที่สั่นถึง 8,000 ครั้งต่อนาที ช่วยในการขจัด สิ่งแปลกปลอมในรูขุมขน เครื่องสำอางหรือว่าคราบไขมัน ก็หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วแนะนำให้ใช้ผ้าสะอาดซับหน้าให้แห้งหมาดๆนะครับ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งที่เป็นขั้นตอนสำคัญในการดูแลผิวก็คือการรีบทามอยเจอไรเซอร์หลังล้างหน้าภายใน 3 นาที โดยมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะในคนที่เป็นสิวนะครับ เพราะว่ายาสิวเกือบทุกตัวไม่ว่าจะเป็น benzoyl peroxide หรือว่าในกลุ่มของวิตามิน A เนี่ยล้วนระคายเคืองผิวทำให้ผิวแห้งแดงลอกได้ อย่างในปัจจุบันก็สำหรับคนที่ทามอยเจอไรเซอร์มีตัวช่วยมากมายนะครับ อย่างเช่นตัว UFO Smart Mask ตัวนี้ใช้เวลาในการบำรุงผิวเพียง 90 วินาที นอกจากนี้เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับแสง LED ซึ่งปัจจุบันมีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับ แสง LED ที่ให้มาตัวนี้อย่างเช่นแสงสีแดง ซึ่งช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดริ้วรอย รวมไปถึงสำหรับคนที่เป็นสิวจะมีแสงสีฟ้าที่ใช้รักษาสิว เพราะว่ามันไปกำจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว P. acne ก็วิธีการทำให้รอยสิวเนี่ยหายเร็วมีหลายวิธีนะครับ อย่างเช่นในคนที่เป็นรอยแดงสิวโดยปกติแล้วเราจะใช้เลเซอร์ในกลุ่ม Pulse Dye Laser ยิงให้รอยแดงสิวจางลง หรือว่าในคนที่เป็นรอยดำก็สามารถใช้ แสง IPL ในการรักษา อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่อยากมีทรีทเมนต์ที่บ้าน หรือว่าเป็นการรักษารอยดำรอยแดง หรือว่าตัวสิวเองที่บ้านเนี่ยก็มีตัวอย่างเช่นตัว UFO Smart Mask ตัวนี้นะครับ จะเป็นมีแสงไฟ LED ที่ปกติมีใช้ในโรงพยาบาลหรือว่าคลินิก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น Home Use LED ซึ่งประสิทธิภาพถ้าเกิดอยากจะให้เทียบเท่าการทำที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกเนี่ยโดยปกติอาจจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีแสง LED ทั้งหมด 3 สีหนึ่งเลยคือแสงสีฟ้า แสงสีฟ้าเนี่ยจะช่วยในการรักษาสิว เพราะว่ากำจัดเชื้อแบคทีเรียในการก่อสิว P. acne 2 เลยคือเป็นแสงสีเขียวมี brightening effect brightening effect เนี่ยช่วยลดรอยแดงสิวให้จางลงเร็วขึ้น และ 3 คือแสงสีแดงช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มเป็นหลุมสิวเล็กๆ ตื้นๆนะครับ สำหรับหลายคนที่มีปัญหาเรื่องสิวที่หลังอาจจะสงสัยว่าแล้วเราสามารถเอาแสง LED เนี่ยมารักษาสิวที่หลังด้วยได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ รวมไปถึงตัว Home Use LED อย่างเช่น UFO Smart Mask ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอามารักษาสิวที่หลังได้ 3 สีที่หมอบอกไปเราสามารถเลือกเฉพาะบางสีได้ อย่างเช่น คนที่เป็นสิวที่หลังอาจจะเลือกสีฟ้าจากแอปพลิเคชัน foreo for you แล้วก็เอามาใช้กับสิวที่หลังได้เหมือนกันนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับคนที่เป็นสิวการล้างหน้าโดยการใช้เครื่องล้างหน้าเนี่ยอาจจะสะอาดกว่าการล้างหน้าด้วยมือเปล่านะครับรวมถึงแสง LED แสงสีฟ้าเนี่ยมีงานวิจัยที่บอกว่าสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียก่อสิว P. acne โดยเป็นการรักษาสิวได้อีกทางหนึ่งนะครับ